ชวับ Rexis ก้านไม้แบดมินตันที่เพิ่มประสิทธิภาพในการดีด เพิ่ม speed ในการส่งแรงให้มากขึ้น และไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่ในมือผมตอนนี้นะครับเป็นไม้ที่มีก้านที่มีชื่อว่า Rexis ซึ่งใช้กราไฟต์ที่มีคุณภาพสูงนะครับที่เขาบอกว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตีให้มากยิ่งขึ้นด้วย แต่ลองแค่ไม้เดียวก็อาจจะแยกความแตกต่างได้ยากนะครับทาง Yonex จึงได้ส่งไม้อีกอันนึงนะครับที่ใช้ก้านแบบปกตินะครับซึ่งทั้งสองไม้นี้นะครับมีหัวไม้แล้วก็เอ็นนะครับที่ขึ้นมาในสเปคเดียวกันด้วยเพื่อความถูกต้องแม่นยำในการทดสอบครั้งนี้ครับและตลอดเกือบหนึ่งสัปดาห์ที่ผมได้ลองเจ้าสองไม้นี้นะครับผมจะมาสรุปความแตกต่างซึ่งมีสามจุดด้วยกันนะครับนั่นก็คือแรงส่งในการตีลูกดาดประสิทธิภาพในการตบและสุดท้ายเสียงสะท้อนจากการโดนจุด sweet point เมื่อตีสองไม้นี้ให้เรามาติดตามกันนะครับ สำหรับเรื่องของการดาดลูกนะครับสำหรับก้านปกติของทาง Yonex ที่ให้มาก็ให้ความรู้สึกในการตีที่สบายไม่ต้องออกแรงมากจนเกินไปแต่ส่วนก้าน Rexis นะครับที่อยู่ในมือผมนี้นอกเหนือจากความรู้สึกที่ตีสบายที่เหมือนกับก้านปกติแล้วในส่วนของ Rexis นะครับยังให้ความรู้สึกของลูกที่มี speed พุ่งออกไปได้รวดเร็วมากขึ้นซึ่งสำหรับการเล่นของลูกที่มี speed และความเร็วขนาดนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมที่ว่องไวนะครับใช้ความเร็วในการตีรวมไปถึงคนที่ประกบหน้าได้รวดเร็วมากๆด้วยครับ ส่วนถัดมาในเรื่องของการตบลูกเนื่องจากก้านธรรมดานี้ยังคงใช้กราไฟต์แบบเดิมซึ่งทำให้ให้ความรู้สึกในการตบที่แรงขึ้นในระดับหนึ่ง แต่เนื่องจากก้าน Rexis ได้พัฒนาไปใช้กราไฟต์ที่มีคุณภาพสูงซึ่งมีส่วนช่วยให้ลูกตบก็มีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อผมได้ลองแล้วนะครับก็รู้สึกว่าความแรงในการตบก็มากขึ้นจริงๆ และนอกเหนือจากคนตบแล้วนะครับเรามาถามความรู้สึกของคนที่รับลูกตบว่าเมื่อรับลูกตบจากก้าน Rexis นี้แล้วรู้สึกยังไงนะครับเป็นไงบ้างครับน้องเมื่อรับลูกตบจากก้าน Rexis ที่พี่ตบไป
แรงตบจากก้าน Rexis แรงกว่า ไม้ธรรมดาที่พี่ไบร์ทตบมากเลยครับ
โอ้โหนี่ไม่ได้อวยแรงแขนกันใช่ไหมเนี่ยนะเป็นคุณภาพนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพจากก้าน Rexis นี้จริงๆจึงสรุปได้ว่าก้าน Rexis นะครับก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตบให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ และส่วนสำคัญอย่างสุดท้ายนั่นก็คือเสียงของการกระทบเมื่อเข้าที่จุด sweet spot ซึ่งเป็นจุดที่อยู่วงกลมตรงกลางไม้แบบนี้นะครับ ก้านปกติจะให้เสียงสะท้อนที่ออกมาจากจุดกระทบในจุด sweet spot ในระดับหนึ่งแต่ในก้าน Rexis จะให้ความชัดเจนของเสียงมากกว่าก้านปกติเมื่อเปรียบเทียบกัน ซึ่งทำให้เรามั่นใจว่าเราตีได้ตรงจุด sweet point เต็มๆเลยครับผม และทั้งหมดนี้ก็ช่วยให้เห็นว่าเทคโนโลยีของทาง Yonex ก็ไม่หยุดพัฒนาจริงๆเลยนะครับแน่นอนว่าก้านไม้ที่ชื่อว่า Rexis นี้จะช่วยเพิ่มรูปแบบของเกมการเล่นของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยและยิ่งไปกว่านั้นนะครับมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งเมื่อนำก้านที่ดีแบบนี้มารวมกับหัวในรูปแบบต่างๆก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ BrightMinton ต้องขอขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงส่งดาวมาให้เราด้วยก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ BrightMinton ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ